The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปหลุดเขมรค่ะแฉ T ห้าสิบห้า เขมรจอดทิ้งอุดรมีชัยประชิดชายแดนพร้อมเล็งปืนใส่ไทยค่ะ เปิดคลิปหลุดเขมรแฉรถถัง T ห้าสิบห้า นะรุ่นปู่อายุกว่า เจ็ดสิบ ปีของกองทัพกัมพูชาค่ะถูกจอดทิ้งอำพรางไว้ที่จังหวัดอุดรมีชัยนะใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็มีรายงานการสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาค่ะซึ่งเป็นข้อมูลจากกองทัพภาคที่สองนะบอกว่าพื้นที่หน้าปราสาทตาเบินทมค่ะทหารรอสี่สิบสองเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองทมค่ะเสียชีวิตแปดรายค่ะทหารสามประชาชนสี่พระสงฆ์หนึ่งค่ะส่วนพื้นที่ภูมะเขือค่ะทหารกัมพูชาเสียชีวิตสิบสี่นายจากโดรนทิ้งระเบิดค่ะรวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยประมาณยี่สิบสามรายค่ะซึ่งการโจมตีของฝ่ายไทยในวันนั้นเนี่ยนะคะมีเครื่องบินโจมตีได้ทำลายบก.พลที่แปดนะที่เก้าแล้วก็ที่สี่สิบสองนะซึ่งโดนโจมตีค่ะก็โจมตีที่ยอดภูมะเขือคลังอาวุธและก็เสาสัญญาณค่ะส่วนปืนใหญ่ของไทยค่ะได้โจมตีรถถังสองคันบริเวณตรงข้ามสัตตโสมค่ะและต่อมาก็มีรายงานจากเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ค่ะก็ได้โพสต์คลิปนะมีการเผยแพร่คลิปซากรถถัง T ห้าสิบห้า ของเขมรค่ะที่ถูกทำลายไปสองคันโดยทางเพจค่ะระบุข้อความค่ะบอกว่ารถถังเขมร T ห้าสิบห้า คืนกลับสู่ธรรมชาติไปสองคันนะเดี๋ยวเราไปดูซากรถถังกันค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการแชร์คลิปนะที่ทหารกัมพูชาเนี่ยก็เตรียมพร้อมนะที่จะนำรถถังรุ่นปู่ T ห้าสิบห้า เนี่ยอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีเนี่ยออกมาเสริมที่ชายแดนด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ และล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทางด้านเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าเด็กเขมรในอุดรมีชัยเจอรถถัง ที ห้าสิบห้า ของทหารกัมพูชาถูกทิ้งใกล้ชายแดนไทยนะแถมยังบอกว่า รถถังหันไปทางไทยค่ะไปดูคลิปกันค่ะ
នៅនៅព្រៃវែងមានលុយណាទិញយន្តក្រោះជិះតនៅព្រះវិហារមានលុយទិញយន្តក្រោះជិះមានហើយទុកបាញ់ថៃទៀតនោះឡើងទៅលើភ្នំនោះឡើងភ្នំភ្នំនោះភ្នំខាងនោះខាងថៃហើយអាយន្តក្រោះនេះគេត្រង់ទៅខាងថៃនេះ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 មើលខាងយន្តក្រោះ។
สำหรับรถถัง ที ห้าสิบห้า ค่ะกัมพูชาก็ได้รับ ที ห้าสิบห้า จากโซเวียตและก็ประเทศพันธมิตรในช่วงสงครามเย็นนะฮะรถถัง ที ห้าสิบห้า ก็เป็นกำลังหลักของกองทัพบกกัมพูชาในหลายยุคเลยทีเดียวนะฮะซึ่งก็มีการใช้งานในการปฏิบัติการตามแนวชายแดนและก็ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งในช่วงหลังค่ะบางคันอาจเสื่อมสภาพนะหรือถูกทิ้งไว้ที่ฐานที่ตั้งบางแห่งนั่นเองค่ะซึ่งประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับข่าวล่าสุดเนี่ยนะคะก็บอกว่ามีรายงานบอกรถถัง ที ห้าสิบห้า ของกัมพูชาถูกทิ้งในพื้นที่อุดรมีชัยใกล้ชายแดนไทยนะซึ่งรถถังเหล่านี้มีลักษณะหันลำกล้องปืนเนี่ยนะคะเล็งมาที่ฝ่ายไทยด้วยนะก็สร้างความกังวลด้านความมั่นคงนะซึ่งอาจจะซ้อนถึงปัญหาการจัดการกำลังรบหรือกลยุทธ์การข่มขู่ผ่านยุทโธปกรณ์นั่นเองค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะพลตรีวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดนะคะรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะก็ได้โพสต์ข้อความนะบอกว่าสมคำล่ำลือทหารม้าไทยอัศวินแห่งสนามรบรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดน่าสงสารทหารเขมรที่ใช้รถถังหลงยุคนะยุคสงครามเย็น ที ห้าสาม ที ห้าสี่ พลประจำคันละสี่นายโดนทำลายเรียบร้อยค่ะคลานออกมาทันไหมไม่รู้รู้แต่รถถังสองคันกระจุยไปแล้วโดยทหารม้าไทยนะใช้รถถัง วี ที สี่ นะเป็นรถถังยุคที่สี่คือยุคปัจจุบันทำลายรถถังเขมรสองคัน ที ห้าสาม และ ที ห้าสี่ อย่างละคันนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะพลตรีวันชนะนะก็ยังบอกว่า วี ที สี่ เนี่ยเหนือกว่า ที ห้าสาม ที ห้าสี่ ทุกระบบนะมีกล้องสร้างภาพด้วยความร้อนใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนค่ะมีระบบ Hunter Killer เพิ่มโอกาสในการค้นหาเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะซึ่งปืนใหญ่รถถังขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม เกราะรถถังเนี่ยแบบคอมโพสิตนะแล้วก่อปฏิกิริยาเพิ่มโอกาสการอยู่รอดสูงนะหากถูกยิงค่ะเราชาวทหารม้าภูมิใจกับการได้เข้าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารหาญทุกเหล่าทุกคนนะในครั้งนี้ทหารม้าอัศวินแห่งสนามรบรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
วิดเดือดค่ะเปิดคลิปนาทีทหารไทยลาดตระเวนเจอทหารเขมรอาวุธครบมือแน่นป่าก่อนอ้างว่าขึ้นมานั่งเล่นเฉยๆค่ะ เปิดคลิปทหารเขมรอาวุธครบมือแน่นป่าค่ะทหารไทยขึ้นมาต้อนขับไล่ค่ะทหารเขมรอ้างเหตุผลสุดช็อกมานั่งเล่นเฉยๆค่ะ อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าในขณะนี้การปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาค่ะเข้าสู่ในช่วงเวลาหยุดยิงแต่ชัดเจนว่าทุกอย่างยังไม่ได้อยู่ในความสงบหรือสันติอย่างแท้จริงค่ะยังเล่นโจมตีกันอยู่การเมืองระดับนานาชาติค่ะส่วนกิจวัตรของเหล่าทหารในพื้นที่ทั้งไทยและกัมพูชาก็กลับมานะคือมีการจัดกองกำลังลาดตระเวนค่ะซึ่งเป็นภารกิจปกติของทั้งสองฝ่ายแต่ในสภาวะแบบนี้ทหารของประเทศไทยก็ควรจะอยู่ในเขตแดนของประเทศตัวเองไม่ลุกล้ำเข้าไปในเขตประเทศคู่พิพาทซึ่งทหารไทยก็ทำแบบนั้นในขณะนี้นะแต่เห็นทีว่าทหารเขมรจะไม่ทำอะไรตามหลักสากลตามกฎอีกเช่นเคยนะยังพยายามที่จะลุกล้ำเข้ามาโดยอ้างว่าขอเจรจาให้เอารั้วลวดหนามออกบ้างบางทีก็เข้ามาลื้อออกเองเลยนะบางทีอันนี้ก็งงไปกันใหญ่เลยนะและล่าสุดก็มีการปล่อยคลิปออกมาว่อนโซเชียลค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ทราบวันที่แน่นอนนะแต่น่าจะเป็นในช่วงการประชุม จี บี ซี นะเพราะในบทสนทนามีการพูดถึงว่าวันนี้เขาไปเจรจากันพร้อมทั้งพูดชื่อพลเอกเตเสยหารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาค่ะแต่ที่ทำให้คลิปนี้น่าตกใจเห็นทีจะเป็นทหารกัมพูชาอาวุธครบมือจำนวนมากยังเดินเข้ามาป้วนเปี้ยนในดินแดนไทยค่ะพอถูกจับได้ก็อ้างว่ามานั่งเล่นเฉยๆเราลองไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยนี่ แต่งตัวบดีนี่ ไปใส่ ไปไหนครับบอล เอาวิทยุมานั่งนะไม่เอาวิทยุมานั่ง นั่งรออยู่นั่นแหละใช่ป่ะ วันนี้เขาไปพบปะกันใช่ไหมครับ เขาไปพบปะ เขาไปจุบกันใช่ไหมครับอยู่เจ็ดสี่ห้า
จูบนั่นนะ
จุบเจ็ดสี่ห้า ไม่ใช่คือไปลา
បាទ
ไม่เป็นไรก็นั่งเล่น ได้อยู่เนาะ
បាទបាទបាទអីហ្នឹងនេះខ្ញុំកំពុងមកជួបនៅកន្លែងខ្នំបែក
อันนี้ได้อยู่เนาะพวกผมก็มานี่แหละมานั่งเล่นไม่ได้ไปต่อ สบาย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 บ้าง สบายบ้าง พยมอดเมียหน่อยตี ว่าอะไรพูด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เขมรยังไม่จบค่ะเมียนมาป่วนต่อกองกำลังกะเหรี่ยงนอกแถวอ้างยึดแนวท่อส่งก๊าซไทยพม่าขู่เตรียมปิดหากไม่ได้ผลประโยชน์ค่ะ กองกำลังกะเหรี่ยงนอกแถวอ้างยึดท่อส่งก๊าซไทยพม่าไว้ได้แล้วค่ะพร้อมขู่จะปิดทันทีหากว่ากลุ่มของตนเองไม่ได้ผลประโยชน์ทำ เค ยู เอ็น นั่งไม่ติดต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวในทันทีค่ะ ศึกเขมรยังดุเดือดต่อเนื่องค่ะและยังไม่มีท่าทีว่าจะจบง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะซึ่งทางฝั่งพม่าก็เริ่มมีอะไรให้ได้จับตาไม่แพ้กันค่ะหลังจากที่มีรายงานที่น่าสนใจว่ามีกองกำลังกะเหรี่ยงนอกแถวค่ะได้อ้างว่านำกำลังไปยึดท่อส่งก๊าซไทยพม่าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทั้งมีการขู่ว่าจะปิดหากกลุ่มของตนเองนั้นไม่ได้ผลประโยชน์ร่วมค่ะทำให้ทางด้านสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ค่ะต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงในทันทีเพราะเกรงว่าทางฝั่งกองทัพไทยจะเข้าใจประเด็นนี้ผิดๆนะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านสำนักข่าวชายขอบค่ะได้มีการเปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยมีรายละเอียดค่ะบอกว่าพระโดสตนีโฆษกสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะหรือว่า เค เอ็น ยู เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงบางกลุ่มค่ะอ้างว่ายึดพื้นที่แนวท่อส่งก๊าซนะของไทยพม่าราว สี่สิบ กิโลเมตรในรัฐกะเหรี่ยงไว้ได้แล้วนะซึ่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งเห็นข่าวจากสื่อบางสำนักนะโดยกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงกลุ่มเล็กๆนั้นไม่เกี่ยวอะไรนะกับกองกำลัง เค เอ็น ยู ค่ะเพราะบุคคลกลุ่มนี้ได้ออกไปจาก เค เอ็น ยู ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่ได้ทำตามคำสั่งหรือนโยบายของ เค เอ็น ยู แต่อย่างใดค่ะบุคคลกลุ่มนี้ค่ะสร้างแต่ปัญหาโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กองพลสี่ค่ะทั้งนี้เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะสื่อไทยบางสำนักข่าวค่ะได้อ้างแหล่งข่าวจากกองกำลังกอทูเลหรือ เค ที แอล เอ นะคะของนายพลซอเนอร์ดาเมียนะคะบุตรชายของนายพลโบเมียอดีตประธานาธิบดีสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงค่ะบอกว่าสามารถควบคุมพื้นที่แนวท่อก๊าซ สี่สิบ กิโลเมตรที่ส่งมาประเทศไทยไว้ได้แล้ว พร้อมทั้งข่มขู่ว่าอาจจะมีการปิดแนวท่อก๊าซหากตนเองไม่ได้ประโยชน์นะเราอยากเน้นย้ำว่าบุคคลกลุ่มนี้ไม่เคยปฏิบัติตามนโยบายและคำสั่งของ เค เอ็น ยู มีแต่สร้างปัญหาให้ประชาชนกะเหรี่ยงสำหรับ เค เอ็น ยู มีนโยบายที่ชัดเจนที่จะรักษาความสัมพันธ์กับประเทศไทยและประชาชนชาวไทยจะไม่สร้างปัญหาใดๆให้คนไทยนี่เป็นนโยบายของเรานะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของโฆษกกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นั่นเองค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะก็ถามว่านโยบายของ เค เอ็น ยู สำหรับพื้นที่ตามแนวท่อก๊าซเนี่ยเป็นอย่างไรพระโดซอตอนีค่ะกล่าวว่านโยบายคือ เค เอ็น ยู จะไม่สร้างปัญหาใดๆที่กระทบต่อประเทศไทยจะทำทุกอย่างที่ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้านของเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ตามรายงานข่าวเป็นการกระทำที่ไม่คำนึงถึงเรื่องนี้เลยค่ะผู้สื่อข่าวถามว่าพื้นที่เขตอิทธิพลของ เค เอ็น ยู ทางตอนใต้จากชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีลงไปถึงระนองเป็นพื้นที่ เค เอ็น ยู เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะพระโดซอตนีตอบว่าพื้นที่ทางใต้นั้น เค เอ็น ยู ดำเนินการร่วมกับองค์กรพันธมิตรฝ่ายปฏิวัติเช่นกองกำลังประชาชน พี ดี เอฟ นะคะแล้วก็กลุ่มอื่นๆซึ่งทำงานใกล้ชิดกันไม่มีปัญหาค่ะมีแต่บุคคลกลุ่มนี้ที่มีปัญหาทำให้ชื่อเสียงของเราเกิดปัญหาและสร้างความปั่นป่วนให้กับกองกำลังของเรานะซึ่ง เค เอ็น ยู ไม่ยอมรับการกระทำแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะคะบางครั้งก็ทำให้ชาวกะเหรี่ยงเกิดความสับสนผมในฐานะโฆษก เค เอ็น ยู ชัดเจนว่าเราจะไม่ยอมให้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเด็ดขาดค่ะผู้สื่อข่าวได้ถามถึงกรณีที่รัฐบาลทหารพม่านะเตรียมจัดเลือกตั้งในช่วงต้นปีหน้าโฆษก เค เอ็น ยู ค่ะกล่าวว่าขณะนี้เผด็จการทหารพม่ากำลังสร้างความชอบธรรมให้เกิดการเลือกตั้งที่ควบคุมโดยทหารซึ่งทาง เค เอ็น ยู มีจุดยืนคัดค้านชัดเจนเพราะไม่ใช่การเลือกตั้งตามกฎหมายโดยเผด็จการทหารพม่ายึดอำนาจและฉีกรัฐธรรมนูญของประชาชนเราไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญ สองพันแปด นะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้คือเรื่องผิดกฎหมายที่ทหารพม่ากำลังพยายามให้มีการเลือกตั้ง หนึ่งถึงสอง เขตในรัฐกะเหรี่ยงเราไม่ยอมรับเด็ดขาดเราอยากให้เห็นว่าจากที่ประชุมของอาเซียนเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะผู้นำทหารพม่าเนี่ยนะยอมรับหลักการ ห้า ข้อจากที่ประชุมอาเซียนแต่ข้อที่ง่ายที่สุดก็คือยุติความรุนแรงแค่นี้ทหารพม่ายังทำไม่ได้เลยมีแต่ส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเข่นฆ่าประชาชนตลอดเวลาขณะนี้ชาวพม่า สามถึงสี่ ล้านคนต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่นนะคะหนีออกจากบ้านเกิดเพราะทหารพม่าโจมตีและก็ทำร้ายค่ะอะไรก็ตามที่คุณทำจะต้องคำนึงถึงประชาชนเป็นอันดับแรกต้องมีส่วนร่วมของประชาชนให้เป็นกฎหมายของประชาชนเพื่อให้เกิดสันติภาพและประชาธิปไตยแต่หลักการแค่นี้คุณยังทำไม่ได้ทหารพม่ายังจะเล่นละครจัดให้มีการเลือกตั้งนั่นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลยจะกลายเป็นวงจรอุบาทซ้ำๆนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามว่าสถานการณ์การทิ้งระเบิดในพื้นที่ต่างๆส่วนหนึ่งเกิดจากกองทัพพม่าต้องการเคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมเลือกตั้งหรือไม่โฆษก เค เอ็น ยู ก็ตอบว่าใช่เพราะเขามีเวลาเพียงไม่กี่เดือนที่จะเลือกตั้งตอนนี้เคลียร์พื้นที่ทั่วประเทศไม่ใช่แค่รัฐกะเหรี่ยงหรือรัฐฉานเหนือแต่มีการโจมตีประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเคลียร์พื้นที่ เรามีความชัดเจนว่าไม่ยอมรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชน และขอให้นานาชาติเข้าใจโปรดอย่าสนับสนุนการเลือกตั้งของเผด็จการในครั้งนี้ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง